มีการบังคับใช้มาตรการ แปด ข้อที่นายกรัฐมนตรีลงนาม แล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว แปด ข้อมีอะไรบ้าง อะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ อะไรต้องปิด อะไรยังเปิดอยู่ ไปดูกันครับคุณผู้ชม เมื่อคืนนี้ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ข้อกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับที่ สิบหก มีอยู่ แปด มาตรการด้วยกัน ซึ่งเริ่มบังคับใช้แล้วเมื่อ หกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ โดยสรุปแล้วข้อที่หนึ่งก็คือห้ามใช้อาคารหรือว่าสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค หรือใช้อาคารสถานที่ของสถาบันการศึกษาทุกประเภท โรงเรียนไม่ใช่แค่สังกัดกทมอย่างที่กทมเคยประกาศก่อนหน้านี้ละ จะเอกชนอะไรก็ตาม โรงเรียนกวดวิชาทั้งหมดฮะ สถานศึกษาทุกประเภท ห้ามใช้ในส่วนที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด ซึ่งมีรายชื่อออกมา ยี่สิบแปด จังหวัดแล้วนะครับ พื้นที่สีแดง แต่มีข้อยกเว้นอยู่ก็คือ ถ้าใช้อาคารสถานที่เหล่านี้เพื่อให้ความช่วยเหลือสงเคราะห์อุปถัมภ์ หรือว่าใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ สมมุติโรงเรียนอย่างเงี้ยเอาครูเข้าไปอัดเทป เพื่อจะสอนออนไลน์อย่างนี้ได้นะครับ แล้วมีเงื่อนไขคือจะต้องได้รับอนุญาตจากผู้ว่าก่อน ถ้าเป็นกรุงเทพก็ต้องได้รับอนุญาตจากผู้ว่ากทม จังหวัดอื่นๆก็จากผู้ว่าจังหวัดนั้นๆ แต่มีข้อยกเว้นอยู่อีกอันนึงก็คือว่าถ้าหากว่ารวมคนในโรงเรียนนั้นเนี่ยมีไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบคนอันนี้ยังสามารถเปิดได้ หรือเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน อันนี้ยังเปิดได้อยู่ ข้อที่สองของมาตรการก็คือ ห้ามจัดกิจกรรมที่มีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก และมีโอกาสติดต่อสัมผัสกันได้ง่าย เช่น ประชุม สัมมนาจัดเลี้ยง แจกจ่ายอาหารสิ่งของต่างๆ ยกเว้นเป็นการดำเนินการโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือได้รับอนุญาต ซึ่งเกณฑ์ในการอนุญาตเนี่ยเขียนไว้เลยว่าให้ผู้ว่าของจังหวัดนั้นๆอาศัยคำแนะนำจากคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดนั้นๆกำหนดหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอนุญาตขึ้นมา ข้อสามคือให้อำนาจผู้ว่าจังหวัดนั้นๆในการปิดสถานที่เสี่ยงได้ สถานบริการที่มีลักษณะเหมือนอาบอบนวด ผับบาร์คาราโอเกะอะไรต่างๆเหล่านี้ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด ยี่สิบแปด จังหวัด ผู้ว่ามีอำนาจปิดแล้วนะครับ ข้อที่สี่ก็คือว่าการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มอะไรต่างๆเนี่ยให้จัดระเบียบการเข้าใช้บริการ จำกัดจำนวนคนที่นั่งกินในร้าน ขีดเส้นใต้นะ จำกัดจำนวนคนที่นั่งกินในร้าน นั่นแปลว่ายังนั่งกินในร้านได้นะครับ แต่ร้านอาหารต้องเข้มมากขึ้นแล้วล่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผมไปกินร้านอาหารชื่อดังเก่าแก่แห่งหนึ่งย่านถนนดินสอ ก็ยังไม่ได้จำกัดนะฮะ โต๊ะเนี่ยเป็นโต๊ะยาว feel เหมือนโต๊ะยาวเรียงแบบโรงอาหารคุณผู้ชมนึกออกไหม แล้วในโต๊ะยาวเนี่ยมันก็มันก็จะมีแต่ละกลุ่มที่มา ก็นั่งห่างกันแค่นิดเดียวอ่ะไม่ถึงหนึ่งเมตร ยังไม่เห็นว่ามีฉากกั้นอะไรใดตามที่กทมประกาศมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้ว แล้วนี่นายกรัฐมนตรีก็ลงนามประกาศซ้ำอีกนะครับ ยังคงให้กินในร้านได้ แต่ต้องมีแนวทางปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ทีนี้ข้อความสำคัญก็คือใช้คำว่าโดยอาจให้เป็นลักษณะของการนำกลับไปบริโภคที่อื่น นี่ไม่ได้บังคับเหมือนคราวที่แล้วว่าห้ามกินในร้านนี่ยังให้กินในร้านได้แต่ต้องเคร่งครัดแต่เหมือนจะเชิงขอขอไหมขอความร่วมมือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการให้นำกลับไปบริโภคที่อื่นไหมอันนี้ให้สบคของกระทรวงมหาดไทยกับศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมาร่วมกันประเมินกำหนดรูปแบบออกมาแต่สิ่งหนึ่งที่ห้ามชัดเจนก็คือว่าไม่ให้มีการจำหน่ายเพื่อบริโภคสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านแล้วแต่ซื้อกลับบ้านไปโก้งกันต่อที่บ้านเชิญ ห้างศูนย์การค้า community mall ศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุมร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆเหล่านี้เปิดได้ตามปกติแต่ให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดแต่ตามข่าวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสมาคมผู้ค้าปลีกเนี่ยเขาออกประกาศแล้วล่ะ ให้บรรดาห้างทั้งหลายเนี่ย ปิดเร็วขึ้นเป็นสามทุ่มในพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ ส่วนข้อห้าก็คือว่าให้ผู้ว่าพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายในการสั่งปิดจำกัดห้ามดำเนินการใดๆหรือสั่งงดกิจกรรมใดๆได้ ข้อหกครับการตรวจคัดกรองการเดินทางข้ามจังหวัด ขีดเส้นใต้โดยเฉพาะการเดินทางของบุคคลจากเขตที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดไปยังเขตอื่นตรงนี้เนี่ยให้ดำเนินการอย่างเคร่งครัด แล้วก็ดอกจันตรงนี้ครับไม่ได้ห้ามนะแต่ให้ประชาชนงด หรือชะลอการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัดยกเว้นเหตุจำเป็นซึ่งคุณจะต้องแสดงเหตุผลและหลักฐานต่อเจ้าหน้าที่พนักงานด้วย และคุณจะต้องเข้ารับการตรวจคัดกรองปฏิบัติตามมาตรการที่ราชการกำหนดซึ่งอาจทำให้ไม่ได้รับความสะดวกและต้องใช้เวลาในการเดินทางมากกว่าปกตินี่ถือว่าแจ้งแล้วคุณไม่มีสิทธิ์อ้างว่าฉันรีบไปไม่ได้ข้อเจ็ด ใช้คำว่าขอความร่วมมือครับไม่ได้บังคับขอความร่วมมือเอกชนให้ work from home ซะ พิจารณาให้พนักงานทำงานที่บ้านหรือถ้าไม่ได้จริงๆสลับวันอย่าให้มาเยอะหรือไม่อย่างนั้นไม่ได้อีกเหลื่อมเวลาทำงานไม่ให้มาพร้อมกันเยอะๆนะครับแยกเป็นกะไปเลยคนนี้เข้าเช้าหน่อยออกเร็วหน่อยอันนี้เข้าช้าหน่อยออกดึกหน่อยอย่างนี้เป็นต้น และข้อแปดสุดท้าย จากทั้งหมดที่พูดมาถ้า คณะกรรมการจะมีการผ่อนคลายใดๆเนี่ยให้คณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาตรวจสอบกลั่นกรองแล้วต้องเสนอนายกรัฐมนตรีอนุมัติก่อน คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปผ่อนคลายเองจะเห็นว่าหลายๆข้อที่ผ่านมาให้อำนาจผู้ว่าในการสั่งปิดได้เลยแต่ถ้าคุณจะผ่อนคลายไม่ได้นะคุณไม่มีอำนาจในการผ่อนคลายเองคุณจะต้องทำข้อมูลขึ้นมาเสนอรายงานต่อนายกรัฐมนตรีพิจารณาก่อนถึงจะผ่อนคลายได้แปดข้อนี้ถึงแม้ว่าแต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกัน แต่นั่นหมายความว่าจะไม่มีจังหวัดไหนใน ยี่สิบแปด จังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือว่าสีแดงหย่อนไปกว่านี้ได้ผู้ว่ามีอำนาจในการออกมาตรการที่เข้มกว่า แปด ข้อนี้ได้แต่หย่อนไปกว่านี้ไม่ได้นะครับ ทีนี้พื้นที่สีแดงก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่แล้วยังมีอยู่แค่สิบกว่าจังหวัดปรากฏว่าเมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคบอกเลยว่าต้องขยายเป็น ยี่สิบแปด จังหวัดหลายคนอาจสงสัยว่าบางจังหวัดที่ประกาศรายชื่อออกมาเนี่ยมันไม่ได้มีผู้ติดเชื้อเยอะแยะอะไรขนาดนั้นแต่เหตุผลของคุณหมอเนี่ยคืออย่างนี้คุณผู้ชมสมมุติว่าจังหวัดหนึ่งเนี่ยมีคนติดเชื้อเยอะเป็นสีแดงแน่ๆจังหวัดข้างเคียงเนี่ยยังไม่ถึงสีแดงต้องประกาศเป็นสีแดงไปด้วยเพราะถ้ามาตรการของจังหวัดข้างๆเนี่ยไม่เข้มเท่าคนจากจังหวัดตรงสีแดงตรงนี้ฮะหนีไปอยู่จังหวัดนี้ทันที ไปใช้บริการกินข้าวไปอะไรต่างๆตรงจังหวัดนี้ทันทีเพราะฉะนั้นจังหวัดในแถบบริเวณเดียวกันต้องมาตรฐานเดียวกันหมดไม่งั้นจะยิ่งเกิดการเคลื่อนคนอย่าลืมว่าโควิดไม่มีขามันไปกับคนนะครับยี่สิบแปดจังหวัดออกมามีอะไรบ้างเรียงจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกดังนี้ครับ กรุงเทพกาญจนบุรีจันทบุรีฉะเชิงเทราชุมพรชลบุรีตราดตากนครนายกนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีพระนครศรีอยุธยาเพชรบุรีราชบุรีระนองระยองลพบุรีสิงห์บุรีสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครสุพรรณบุรีสระแก้ว สระบุรีและอ่างทองนี่นะครับทั้งหมดแปดข้อนี้ประกาศใช้ในราชกิจจาแล้วเมื่อคืนมีผลตั้งแต่หกโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ